เรียนท่านประธานกรรมการตรวจรับงานสายบ้านห้วยหลอ สายลำปาง รป 4034 ท่าน ผศ. สมโภชน์ และกรรมการท่าน ผอ. บุญจอม ที่เคารพครับ คลิปนี้จะเป็นการนำเสนอด้วยการถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆ บรีฟๆ นะฮะ ก็จะเป็นการตรวจรับงานครั้งที่ 2 แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายครับ ซึ่งโครงการนี้ได้ส่งงานมาครั้งที่ 1 แล้ว ครั้งที่ 1 เมื่อเดือนมิถุนาครับ ส่งไปแล้วสองงวดครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายก็จะเป็นส่งงวดที่ 3 4 5 แล้วก็งวดที่ 6 นะครับ ตามรูปเล่มซึ่งได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ โครงการนี้ก่อสร้างที่ กม. 13+640 ถึง 18+680 นะครับ ก็ระยะทางทั้งหมดก็อยู่ที่ 5.040 กิโลเมตรครับ นี่สเตย์ ครับ อันนี้ต่อครับ อันนี้รายละเอียดโครงการนะฮะ ก็รายละเอียดโครงการก็คือ ระยะเวลาที่ก่อสร้างนะฮะ ก็ 150 วัน เริ่มต้นสัญญาวันที่ 11 มีนา 64 แล้วเสร็จวันที่ 7 สิงหา 64 นะฮะ ดำเนินการก่อสร้างโดย หจก. ลำปางไพศาลก่อสร้างครับ วงเงิน 21 ล้าน 4 แสนบาทถ้วนครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อของคณะกรรมการและผู้คุมงานครับ สำหรับในงวดที่ 2 นะฮะ ครั้งที่ 2 นี้ก็จะมีอยู่งวดงานดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งครับ ดีนะครับ ตอนนี้ฝนไม่ตกครับ ตอนเช้าฝนตกเยอะเลยครับ ดังต่อไปนี้อาจจะขลุกขลักนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ รายละเอียดคร่าวๆ นะครับ ก็จะเป็นงวดที่ 1 งวดที่ 2 นี่คือส่งไปแล้วนะฮะ ในครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เป็นงวดที่ 3 เป็นเงิน 3 ล้านกว่านะฮะ ก็จะเป็นงานผิวแอสฟัลติกคอนกรีตหนา 5 เซนครับ ปริมาณเท่านี้นะครับ งวดที่ 4 ก็เป็นแอสฟัลติกเหมือนกันนะฮะ ปริมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็งวดที่ 5 นะครับ งวดที่ 5 ก็จะเป็นงานแอสฟัลติกครับ ปริมาณเท่านี้นะครับ 3,000 กว่านะ แล้วก็เป็นงานจราจรสงเคราะห์นะครับ ติดตั้งไฟฟ้า แล้วเสร็จทั้งหมด ซึ่งทั้งโครงการนี้มีอยู่ 14 ต้น ในหนึ่งแห่งมีหนึ่งแห่งนะครับ แล้วก็งวดสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับงานผิวทางที่เหลือนะฮะ ทั้งหมดและงานแอสฟัลติกที่เหลือ แล้วก็มีงานจราจรสงเคราะห์ ก็มีงานตีเส้น สีเทอร์โม สีเหลือง สีขาว แล้วมีป้ายนะฮะ ป้ายตอนะฮะ ทั้งหมดแล้วเสร็จ หลักนำโค้งเป็นหลักติดตั้งใหม่ 15 ต้น แล้วก็มีพวกป้ายปรับปรุงหลักนำโค้ง ปรับปรุงทาสีอย่างเดียวนะฮะ หลักโค้งเดิม แล้วก็มีงานรัมเบิลสตริปนะฮะ ทั้งหมดแล้วเสร็จครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดใน คส. ที่ทำมาและตามแบบด้วยนะครับ ครับ คราวนี้ก็ไปที่รายละเอียด คส. เลยนะฮะ คส. ที่มาวัดความปริมาณแล้วนะฮะ แป๊บนึงครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ปึ๊บ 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 นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่จะเป็น คส. นะฮะ คส. 8 นะครับ ก็จะเป็นความกว้างผิวจราจรครับ ซึ่งตามแบบเราคือกว้าง 8 เมตรนะครับ ก็คือ 6 ออน 8 นะครับ 6 ออน 8 ก็อันนี้ยกตัวอย่างครับ กม. แรกคือ 3640 นะฮะ ก็ความกว้างก็ได้อยู่ 8.12 นะฮะ ก็ไล่ไป ความกว้างก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็เกินหมดนะฮะ ส่วนใหญ่ฮะ คือไม่ใช่ส่วนใหญ่ ทุกสเตย์เกินหมดครับ อันนี้ก็เป็น คส. ความกว้างครับ ต่อไปก็จะเป็นความหนานะครับ ความหนาของยาง ก้อนยาง AC นะฮะ ที่แขวงลำปางโดยส่วนตรวจสอบและวิเคราะห์ QCT ลำปางเป็นคนมาเจาะความหนานะฮะ ก็ความหนาก็เจาะสามก้อนนะฮะ เฉลี่ย จุดที่หนึ่งสามก้อนเฉลี่ยมาก็จะเป็นตามแบบสัญญาคือ 5 เซนนะครับ อันนี้ตามจริงนะครับ ตามจริงก็ประมาณนี้ครับ ตามนี้ ก็หนาครับ หนาหมด ส่วนใหญ่หนาหมดครับ คือไม่ใช่ส่วนใหญ่ครับ ก็เกินหมดนะครับ ครับ แล้ววันพรุ่งนี้ที่จะมาตรวจรับกับประธานที่สำนัก กรรมการที่สำนักนะครับ โทษทีครับ ก็จะมีการมาเจาะ สุ่มเจาะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 29 ครับ ความหนาก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจวัด แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจวัดปริมาณทางเชื่อมครับ ซึ่งทางเชื่อมตามแบบแล้วมีกี่แห่งนะฮะ ทางเชื่อมตามแบบ
ตามแบบมี 14 แห่ง
ทางเชื่อมตามแบบก็มี 14 แห่งนะครับ ยกตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ตามแบบก็เป็นทางเชื่อมทางนี้นะฮะ ครับ 14 แห่ง อันนี้ก็มีการวัดกัน อันนี้แห่งที่ 1 นะฮะ กม. 14 813
14 813 36 ตารางเมตร
ครับ แห่งที่ 1 เราก็วัดไปครับ อันนี้รวมครับ อันนี้คือตารางเมตรตามนี้นะฮะ อันนี้ตารางเมตรของแห่งที่ 2 อันนี้เป็นแห่งที่ 3
ครับ
กมนะครับ 4 ตัวนี้ 14020 นะครับ ข้างบนตามแบบเท่าไหร่
21 ตารางเมตร
21 ตารางเมตรนะฮะ แต่ตามจริง อันนี้
28
เราได้ 28.9 ตารางเมตรเนี่ยอันนี้แห่งที่สองยกตัวอย่าง 14 418 ตามแบบกี่ตารางเมตร
21 ครับ
21 เหมือนกัน แต่ตามจริงก็
35 กว่า
35.9 ยกตัวอย่างนะอันนี้วัดตามจริงนะฮะวัดตามจริง แล้วก็มีการเจาะความหนาของทางเชื่อมทุกแห่งครับ อันนี้การตรวจสอบทางเชื่อมนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นพวกคสนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บคสป้ายเนาะอันนี้จะเป็นคสป้ายคสป้ายจราจรโทษนะครับนี่คสป้ายก็ตามนี้เลยนะฮะก็ตามแบบนี่ฮะนี่คือคสป้ายก็เช็คตามแบบก็ตรงทุกอย่างครับ มีผลทดสอบป้ายความสะท้อนแสงเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นปริมาณเดี๋ยวนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ปริมาณตีเส้นจราจรครับถอยนิดหนึ่งก็ได้นะอันนี้หนึ่งนี่เป็นปริมาณตีเส้นนะครับ อันนี้จะเป็นเฉพาะสีขาว สีขาวอย่างเดียวด้านซ้ายนะฮะด้านซ้าย ตามแบบ 756 ตารางเมตรนะฮะความตามจริงเนี่ย766.8 ตารางเมตรครับ เพราะว่าที่เราแยกว่าทำไมว่าสีขาวเนาะด้านซ้ายเพราะว่ามันมีทางเชื่อมใช่ไหมทางเชื่อมซึ่งในแบบเราประมาณราคาเราคิดเราไม่ได้คิดตีเข้าหาทางเชื่อมนะฮะคิดตรงหมดเลยแล้วเป็นปะแต่ตามจริงนะทางผู้รับจ้างเขาตีเป็นทางเชื่อมนำทางเชื่อมเข้าไปด้วยครับปริมาณก็เลยจะเกินกว่าแบบด้านซ้ายครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวอ๋ออันนี้คือสีขาวด้านซ้ายเหมือนกันครับ
ขวาด้านขวาผมพิมพ์ผิด
อ๋อนี่ด้านขวาเขียนผิด <laughs> น้องเขียนผิดนี่ก็เป็นสีขาวด้านขวาก็เหมือนกันครับ ก็จะเกินเหมือนกันครับ
สีเหลือง
ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองเส้นกลางนะฮะเส้นปะเหลือง ทั้งเหลืองทั้งปะทั้งทึบนะฮะก็ตามแบบเท่านี้นะฮะตามจริงก็เท่านี้ก็เกินมาอยู่5ประมาณ5กว่าตารางเมตรโทษผิดแมตรครับอันนี้ปริมาณ rumble strip นะฮะ rumble strip เราก็ตามแบบ 28 ตารางเมตร ตามจริงก็ 28.99 เกินมาประมาณ 0.9 ตารางเมตรครับ rumble strip มีกี่แห่งนะ
มี 4 แห่งครับ
rumble strip ตามแบบมี 4 แห่งนะครับ หนึ่งแห่งมีอยู่ 3 กลุ่ม ก็ครบครับ ก็ถือว่าปริมาณก็เกินครับ ต่อไปจะเป็นกาดเร็วนะฮะ กาดเร็วตามแบบมีกี่แห่งฮะดูตามแบบ
ตามแบบมี 9 แห่งครับ
ตามแบบก็ 9 แห่งนะฮะตามจริงก็ 9 แห่ง ก็ตามแบบรวมทั้งหมดกี่เมตรนะ
1,336
1,336 ตามแบบ แต่ตามจริงได้ 1,348 เมตรนะครับ เกินมา 4 เมตร ก็ว่า
14 เมตร
การเกินมา 14 เมตร
ไม่ใช่ 12 เมตรครับ
เกินมา 12 เมตร ซึ่งอันนี้ผู้รับจ้างอาจจะ เผื่อให้ครับ ครับแล้วก็มีงานไฟฟ้าที่บอกเมื่อกี้นะฮะงานไฟฟ้าของเรามีอยู่1แห่ง1แห่งก็จะมีอยู่14ต้นครับ นี่เป็นภาพของการตรวจวัดไฟฟ้าครับ14ต้น อันนี้จะเป็นส่วนของพวกรายละเอียดทศคสทศนะฮะตัวนี้ก็เป็นการ กรอกข้อมูลนะฮะของทศคส ตามฐานครับ ด้านหลังจะเป็นรูปก่อนทำนะครับเนี่ยคือรูปก่อนทำเดิมจุดนี้เลยนะฮะ ถอยนิดหนึ่งถอยนิดหนึ่ง ถอยนิดหนึ่งถอยอีกถอยอีกให้มันเห็นเห็นไหม จุดนี้เดิม จุดนี้เป็นจุดเดิม ครับเริ่มต้นเดิมไปครับสเตย์ไปครับ อันนี้เป็นภาพ ของระหว่างทำบ้างนะครับพวกนี้ก็เป็นรูประหว่างทำการเก็บดินโบ ทดสอบความหนืดของยาง เจาะความหนา ก็เป็นภาพเจาะความหนานะฮะเจาะความหนาของลำปางเจาะ ความหนาตรวจสอบป้ายจราจรมี เสาป้ายจราจรเป็นเสาเหล็กนะฮะไม่มีคอนกรีตก็มีเหล็กไขว้อยู่ข้างล่างนะฮะเป็นเหล็ก ข้ออ้อย12 มิลครับ ครับก็จะเป็นภาพรวมแล้วเสร็จนะฮะแล้วเสร็จก็ทุก100 เมตรครับ ก็ คลิปแรกนี้จะเป็นตัวแนะนำเอกสารครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะก็เป็นแบบละเอียดแบบรีบๆซึ่งค่อนข้างจะ ครอบคลุมหมดแล้วครับ ครับเดี๋ยวขอจบคลิปแรกในเอกสารก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปจะขออยู่ในรถแล้วจะถ่ายเป็นคลิป2เรื่องของดูภาพรวมของถนน ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ